แป้งร่ำ
ใครว่าฉันเกิดวันนี้
อ้าว ไม่ได้เกิดวันนี้เหรอ โอ้แย่จังเลย งั้นก็ถือซะว่า เป็นวันที่ผมอยากให้แล้วกัน
แล้ว นี่มันทองเหรอ
นี่ เห็นไหม นี่ไม่ใช่สร้อย I love you หรือว่า LOVE กิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกพลาสติกนะ ผมเนี่ยให้สร้อยพลาสติกผู้หญิงมามากมายนับไม่ถ้วน แต่แป้งเนี่ยจะเป็นคนแรก ที่ได้สร้อยทองจากผมคนเดียวเท่านั้น ผมใส่ให้นะ
เฮ้ยหยุดเลยอย่าเข้ามา
อ้าวทำไมอ่ะ
ฉันไม่ต้องการปอกคอจากผัวชาวบ้าน
บ้าแล้ว แป้งพูดอย่างนี้ได้ยังไง ผมไม่เคยมีเมียสักหน่อย
ฉันบอกว่าไม่เอาพูดไม่เรื่องไงวะ
แป้งอยากได้อะไรก็บอกผมนะถ้าผมหาให้ได้ผมจะหาให้แป้ง และให้แป้งรู้ไว้เลย ว่าผมรักแป้งจริง รักจริงหวังแต่ง
ได้ งั้นปลัดก็ไปเลิกกับพี่เกสรลูกสาวกำนันมาก่อนสิ
บ้า นี่ ผมจะไปเลิกเขาได้ยังไง ผมไม่ได้เป็นอะไรกับเขาสักหน่อย
แต่ทุกคนเห็นว่าเป็น
คนอื่นเขาคิดไปเอง
งั้นปลัดก็ต้องทำให้ทุกคนคิดว่าเลิกให้ได้ต้องเลิกให้ชาวบ้านรับรู้ฉันถึงจะยอมรับหัวใจทองคำของปลัด
ไหนว่าหลวงพี่ก้านท่านบอกว่าห้ามพี่แป้งทำอะไรตามลำพังไง
ข้าก็สัญญากับหลวงพี่เป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วด้วยสิ แต่ให้ทำไงได้วะ ก็ไอ้ประหลัดเนี่ยมันเซาซีข้าเอง คนมันจะถึงที่เนี่ยใครก็ช่วยไม่ได้
ใครจะถึงที่นะ
ไม่ข้าก็มันแล้ววะ
ไอ้ปลัดขจรนี่มันก็ วอนซะเหลือเกิน
เออ สงสัยจะมาจากหาดวอนภา
หาดวอนภา ที่มีคลื่นเยอะๆปะ
แล้วทะเลที่ไหนเนี่ยมันไม่มีคลื่นบ้างวะ รอดูไปก่อนแล้วกัน ว่ามันเนี่ยจะกล้าทำจริงหรือเปล่า ถ้ามันกล้า พวกกำนันน่าจะลงมือให้พวกเราเนี่ยจับกันได้สักที
ถ้างั้น เราบอกพ่อกันไหม
เฮ้ย อย่าเพิ่งบอกก่อนดิวะ รอให้ทางพวกมันเนี่ยเคลื่อนไหวก่อน เดี๋ยวเลวแล้วจะเก้อเปล่าๆ